กราบเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพนะครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์ก็ได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะครับ จากเรนวูดกรุ๊ปแล้วก็ไอคอนซีรีส์ แล้วก็ได้นำเอานักกีฬาระดับ มีชื่อเสียงของโลกนะครับ เป็นตำนานของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นตำนานของ แมนยูนะครับ ก็ท่านเท่าที่ได้มาเนี่ยท่านได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือ ตอนนี้ท่านมาเนี่ยมาร่วมในกิจกรรมที่ไอคอนซีรีส์และเรนวูดได้จัดขึ้นเป็นการจัดกอล์ฟซึ่งจะมีขึ้นในปีหน้า นะครับ ผมกราบเรียนว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เกิดขึ้นเนี่ย ที่ท่านได้มาเยี่ยมครั้งนี้มันได้สร้างแรงบันดาลใจอย่างมาก และผมเชื่อว่านักกีฬาไทยและก็เยาวชนไทย และก็ผู้รักในกีฬาทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งกีฬาฟุตบอลเนี่ยจะได้รู้สึกประทับใจนะครับที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับท่านเหล่านี้ในการที่จะมาเยือนเมืองไทยนะครับ และผมหวังว่าท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้มาเยี่ยมเยียนเมืองไทยก็จะได้ประสบกับ วัฒนธรรมนะครับ ได้พบกับความน่ารักของคนไทย แล้วก็ได้เห็นศักยภาพของประเทศไทยนะครับ และคนไทยที่จะสามารถพัฒนาความร่วมมือ ในการทำงานด้านกีฬาและซอฟต์พาวเวอร์ไปได้อย่างดีนะครับ ก็การมาเยี่ยมเยียนครั้งนี้ผมคิดว่า ทั้งหมดเนี่ย นะครับจะสร้างรายได้ให้ประเทศ จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่จะมีความร่วมมือกันต่อไป โดยเฉพาะยิ่งนักกีฬาอาวุโสเหล่านี้เป็นนักกีฬาที่ มีศักยภาพมีความสามารถมาก เราอาจจะต้องได้คุยกันต่อนะครับ ในการที่จะดึงมาสร้างแรงบันดาลใจให้ประเทศ หรือว่าสามารถที่จะมาส่งเสริมสนับสนุนให้ โค้ชไทยนักกีฬาไทยสามารถพัฒนาเติบโตเป็นมืออาชีพขึ้นในระดับโลกได้ ก็ต้องขอต้อนรับและขอ ต้อนรับกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่มาเยี่ยมกระทรวงวันนี้และมาเยี่ยมประเทศไทยครับ มีอะไรซักถามไหมครับ หรือจะให้ทางเรียนอยู่ได้พูดที่หนึ่งว่า
สอบถามทาง
เชิญเลย
ทิศทางในการสนับสนุน
แนะนำนักกีฬาไทยด้วยก็ได้
ขออนุญาตเป็น
และนักกีฬาที่มา
ค่ะตัวแทนของทาง Reignwood แล้วก็ของทางผู้จัดไปด้วยนะคะ แล้วก็ในฐานะสปอนเซอร์หลักของทางทีมของ Reignwood ด้วยก็วันนี้ที่มาเนี่ยมีทั้งหมด 4 ท่านนะคะ เป็นตำนานของแมนยูแล้วก็ตำนานของลิเวอร์พูลซึ่งทุกท่านน่าจะทราบกันดีก็คือมีทางร็อบบี้ฟาวเลอร์นะคะ มีคุณแพทริกเบอร์เกอร์ มีทางคุณพอลอิงส์แล้วก็คุณเดอะไวท์ยอร์กซึ่งสี่ท่านนี้ได้มาร่วมโปรโมทนะคะงานของที่จะจัดขึ้นปีหน้าประมาณช่วงต้นมีนาคม ที่เรนวูดพาร์คตรงคลอง 11 ลำลูกกาปทุมธานี ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางผู้จัดนะคะทาง Icon Series ซึ่งทำ organize งานอีเวนต์ กอล์ฟเนี่ยดังๆมาจากนิวยอร์กดูไบและที่เมืองไทยก็จะเป็นสถานที่แห่งที่3นะคะที่จะจัด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นความสำคัญของประเทศไทยในการมีศักยภาพ ของการท่องเที่ยวเชิงกีฬานะคะที่เราจะร่วมมือกับทางไอคอน ตรงนี้เนี่ยกับการจะเป็นทางนักกอล์ฟนะคะส่วน ผู้เล่นทั้งหมด 24 ท่านเนี่ย มีทีมอังกฤษ แล้วก็ทีมนานาชาติเราเรียกว่าทีม World ทั้งหมด 24 ท่านนี้จะมาแข่งขันกันเป็น match play นะคะ ซึ่งเรามองตรงนี้อย่างที่ท่านรองเมื่อกี้ได้เกริ่นไปแล้วว่าเมืองไทยมีศักยภาพนะคะหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราต้องการให้การจัดการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวประเทศไทย และก็เป็นการสนับสนุนส่งเสริมด้านกีฬาให้กับทางเยาวชนนะคะเพราะเราก็มีสถาบันฝึกสอนนะคะคอร์ทฮามอนที่โครงการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราหวังว่าการที่เรานำสี่ท่าน ตำนาน มาครั้งนี้จะมาช่วยสนับสนุนรัฐบาล นะคะเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าเมืองไทย มี ความแข็งแกร่งทางด้านกีฬา เราต้องการสนับสนุนไปด้วยกัน และเราคิดว่าการที่นำไอคอนมาตรงนี้จะทำให้การแข่งขันครั้งนี้ ครบถ้วนแล้วก็ ประสบความสำเร็จค่ะ